สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะวิชาภาษาไทย เรายังอยู่หน่วยการเรียนรู้เรื่องสระอึนะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสระอึเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ สระอึเป็นสระเสียงสั้น เขียนไว้บนพยัญชนะต้น เช่น รึ ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ให้เขียนสระไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่สอง เช่น คอรออึครึ มาดูวิธีเขียนสระอึนะคะ เริ่มต้นจากลากเส้นจากขวาไปซ้าย แล้วลากโค้งวกกลับเหนือเส้นเดิม มาที่จุดเริ่มต้นนะคะ จากนั้นเขียนวงกลมเล็กๆ เหนือ จุดเริ่มต้นเล็กน้อย สังเกตตามลูกศรตามภาพเลยค่ะ นักเรียน วันนี้นะคะคุณครูจะมีคำนะคะที่เราพบในชีวิตประจำวันนะคะคำสระอึมาให้นักเรียนอ่านกันนะคะคำแรก รังบวกผึ้ง จะเป็นคำว่ารังผึ้ง อ่ารออะงอรัง ผออึงอผึ่งไม้โทผึ้ง รังผึ้ง ต่อมา บึกบึน บึก บวกคำว่าบึง รวมกันแล้วเป็นบึกบึน บออึกกอบึก บออึนอบึน บึกบึน ศึกษา คำว่าศึกษานะคะ มาจากคำว่าศึกบวกกับสา สออึกกอศึก สออาสา ศึกษา อ่าต่อมา ขึ้นลง อ่ามาจากคำว่าขึ้น บวกคำบวกกับคำว่าลงนะคะ ขออึนอขืนไม้โทขึ้น ลออุงอลง ขึ้นลง คิดถึง อ่าสระอิก็คือคำว่าคิดบวกคำว่าถึง อ่ารวมกันเป็นคำว่าคิดถึง คออิดอคิด ถออึงอถึง คิดถึง หูตึงคำว่าหู บวกคำว่าตึง ก็จะเป็นคำว่า หูตึง หออูหู ตออึงอตึง หูตึง ข้าศึก คำว่าข้าบวกกับคำว่าศึก รวมเป็นคำข้าศึกค่ะนักเรียน ขออาขาไม้โทข้าขออึกอศึกข้าศึก ปลาบึกคำว่าปลาบวกคำว่าบึก รวมเป็นปลาบึก ปอลออาปลาบออึกกอบึก ปลาบึก เลขบวกหนึ่งรวมเป็นคำเลขหนึ่งลอเอกอเลขหอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง เลขหนึ่ง คำว่าตึก บวกคำว่าสูง รวมเป็น ตึกสูง ตออึกกอตึกสออูงอสูง ตึกสูง คำว่าป่าบวกคำว่าทึบ รวมเป็น ป่าทึบ ปออาปาไม้เอก ป่า ทออึบอทึบ ป่าทึบ เรามาฝึกอ่านกันอีกครั้งนะคะ อ่ารังผึ้ง รออะงอรัง ผออึงอผึ่งไม้โทผึ้ง รังผึ้ง อีกครั้งนะคะ คำที่หนึ่ง รออะงอรัง ผออึงอผึ่งไม้โทผึ้ง รังผึ้ง บึกบึน บออึกกอบึก บออึนอบึน บึกบึน ศึกษา สออึกกอศึก สออาสา ศึกษา ขออึนอขึนไม้โทขึ้น ลออกงอลง ขึ้นลง คออิดอคิด ถออึงอถึง คิดถึง หออูหู ตออึงอตึง หูตึง ขออาขาไม้โทข้า สออึกอศึก ข้าศึก บอลออาปลา บออึกกอบึก ปลาบึก ตออึกกอตึก สออูงอสูง ตึกสูง ลอเอกอเลข หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่ง เลขหนึ่ง คำนี้ซ้ำกันนะคะ แต่ไม่เป็นไรเรามาฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่งตออึกกอตึกสออูงอสูง ตึกสูง ปออาปาไม่เอกป่าทออึกบอทึบ ป่าทึบคำสุดท้ายนะคะคออึกกอคึกคออักกอคักคึกคัก นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ ฝึกอ่านการทบทวนการให้เป็นประจำนะคะ แล้วเราจะอ่านหนังสือเก่งขึ้นนะคะ ต่อมานะคะคุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะหน้าหกสิบหกนะคะตอนที่สามนะคะ ให้นักเรียนเติมเติมคำนะคะในช่องว่าง ที่หายไป นะคะรูปแรกเป็นบันไดนะคะคำแรกขึ้นลงขออึนอขึนไม้โทขึ้นลออุงอลง ขึ้นลงอะไรหายไปตรงนี้ให้นักเรียนเติมนะคะ ต่อมาข้อที่สองที่เลขหนึ่งลอ ลอ เอ กอเลขแต่เวลาเขียนเป็นขอไข่นะคะหอนอ อึ งอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง อ่าตัวนี้เป็นตัวอะไรคุณครูออกเสียงให้นักเรียนฟังแล้ว อ่าต่อมา คำรูปนี้คืออึ่งอ่างออึ งอ อึงไม่เอกอึ่งอ อ่างงออ่างไม่เอกอ่างอึ่งอ่าง อ่าเราเติมคำนี้เสร็จ คำสุดท้ายก็จะเป็น รังผึ้งรออะงอ รังพออึงอผึ่งไม้โทผึ้ง ถ้านักเรียนตั้งใจฟังที่คุณครูสอนนะคะนักเรียนสามารถ เติมเองได้เพราะว่าเสียงพยัญชนะ คุณครูได้อ่านให้นักเรียนฟังแล้วนะคะว่าเป็นพยัญชนะตัวอะไร นะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ให้นักเรียนเติม เติม คำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ คำแรกคำว่าอะไรรูปภาพตัวนี้ รูปภาพตัวนี้แทนพยัญชนะตัวอะไรนักเรียนก็นำมาเติมให้มันเป็นคำนะคะ ข้อที่สอง รูปนี้เป็น เป็นสัญลักษณ์อ่าเป็นรูปสัญลักษณ์ตัวแทนพยัญชนะอะไรนะคะอ่าแล้วก็นำมาเขียนเป็นคำให้ครบนะคะ รูปที่สามอ่ารูปภาพนี้คือตัวพยัญชนะอะไรอ่าเรานำมาเขียนอ่าเติมสระข้างบน ให้ครบนะคะ มันก็จะเป็นคำข้อสุดท้ายอ่าภาพนี้เป็นพยัญชนะอะไร เราก็นำมาเขียนอ่าเติมพยัญชนะอขอโทษค่ะ เติมสระอ่าเติม วรรณยุกต์ อ่ามีวรรณยุกต์นะคะ อันนี้เรียกว่าวรรณยุกต์เอก ตัวสะกดคือบอใบไม้ ก็พามาเขียนให้เป็นคำให้ครบ เสร็จแล้วนักเรียน อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งไลน์คุณครูนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ